สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกๆท่าน มีอ้อยเองนะคะ วันนี้มีอ้อยมีเมนูขนมหวานมานำเสนอ มันคือเมนูบัวลอยสามเกลอมะพร้าวอ่อน ซึ่งมีรสชาติหวานหอมมันกำลังดี หลากสีหลากรสจากฟักทอง เผือก และมันเทศสีม่วง อร่อยและมีประโยชน์ค่ะ ถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ แต่ก่อนอื่นมีอ้อยฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มีอ้อยได้ทำคลิปใหม่ๆต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ไปดูกันนะคะว่ามีวัตถุดิบและส่วนผสมอะไรกันบ้าง ส่วนผสมแบ่งออกเป็นสองส่วนนะคะ มีส่วนผสมของแป้งบัวลอยที่มีมันเทศสีม่วง ฟักทองเผือก นึ่งและบดละเอียดนะคะ แป้งข้าวเหนียวแบ่งออกเป็นสามชุดค่ะ น้ำมะพร้าวน้ำหอม ใบเตยสามใบขมวดเป็นปม ส่วนผสมของน้ำกะทินะคะ มีกะทิ น้ำมะพร้าวน้ำหอม น้ำตาลทราย เนื้อมะพร้าวอ่อนหรือเนื้อมะพร้าวน้ำหอม ใบเตยสามใบขมวดเป็นปมและเกลือป่น ส่วนผสมต่างๆมีอ้อยคีไว้ที่ใต้คลิป สามารถเข้าไปดูได้อีกครั้งหนึ่งนะคะ เราไปลงมือทำกันค่ะ มีอ้อยจะเทส่วนผสมของเผือกนะคะ ที่เป็นเผือกนึ่งและบดละเอียด หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ผสมกับแป้งข้าวเหนียว สามสิบ กรัมนะคะ มีอ้อยจะเติมน้ำมะพร้าวน้ำหอมนะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะลงไป เพราะว่าส่วนผสมของแป้งบัวลอยเผือกเขามีความแห้งนะคะ ให้เติมทีละหน่อยนะคะ โดยการใช้ช้อนกลางหรือช้อนโต๊ะก็ได้ค่ะ ตักขึ้นมา แล้วก็ทำการนวดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนไม่ติดชามนะคะ นวดได้ประมาณนี้แล้วนะคะ มีอ้อยจะแรปพลาสติกและพักทิ้งไว้ค่ะ และมีอ้อยจะไปทำการนวดแป้งของส่วนผสมของฟักทองนะคะ ใส่เนื้อฟักทองนึ่งและบดละเอียดนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม ตามด้วยแป้งข้าวเหนียวนะคะ สามสิบ กรัม และทำการนวดนะคะ ฟักทองนึ่งนะคะ ของมีอ้อยเขาจะมีความชื้นนะคะ มีอ้อยจะไม่เพิ่มน้ำมะพร้าวน้ำหอมลงไปนะคะ มีอ้อยจะทำการนวดแบบนี้นะคะ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าเขาแฉะนะคะ ท่านผู้ชมสามารถเติมแป้งข้าวเหนียวเพิ่มเติมทีละหน่อยได้ค่ะมีอ้อยก็จะนวดจนไม่ติดชามได้ลักษณะแบบนี้นะคะ มีอ้อยก็จะแรปพลาสติกและพักทิ้งไว้ ไปนวดส่วนผสมของมันเทศสีม่วงต่อนะคะ ขั้นตอนและวิธีการนะคะ ทำเหมือนกับเผือกและฟักทองเลยค่ะ มันเทศสีม่วงมีอ้อยแห้งนะคะ มีอ้อยจะเติมน้ำมะพร้าวน้ำหอมลงไปประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ และก็นวดแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ จนไม่ติดชามค่ะ มีอ้อยก็จะแรปพลาสติกและพักทิ้งไว้นะคะ ต่อไปมีอ้อยจะทำการปั้นแป้งให้เป็นรูปทรงนะคะ วันนี้มีอ้อยจะปั้นแป้งเป็นรูปทรงกระบอกนะคะ โดยการคลึงแป้งเป็นเส้นในลักษณะแบบนี้นะคะ มีอ้อยจะคลึงแป้งนะคะ ให้เป็นเส้น มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซนติเมตรครึ่งนะคะ และใช้แผ่นพลาสติกตัดแป้งให้มีความยาวประมาณหนึ่งเซนติเมตรครึ่งเช่นกันค่ะ และมีอ้อยจะทำการตกแต่งนะคะ ให้ขึ้นรูปเป็นรูปทรงกระบอกให้เขาชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปมีอ้อยจะทำการปั้นและขึ้นรูปเป็นทรงกระบอกของฟักทองนะคะ มีอ้อยจะแบ่งมาทีละหน่อยนะคะ ส่วนที่เหลือให้แรปพลาสติกนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งเขาแห้งนะคะ มีอ้อยก็จะทำการคลึงนะคะ แล้วก็ปั้นตกแต่งเป็นรูปทรงกระบอก เหมือนกับแป้งบัวลอยที่เป็นส่วนผสมของเผือก ถ้าหากท่านผู้ชมต้องการให้เป็นรูปทรงกระบอกที่เล็กกว่านี้นะคะ สามารถคลึงให้เส้นมีความยาวนะคะ แล้วก็มีเส้นผ่านศูนย์กลางที่เล็กกว่านี้ก็ได้ค่ะ แล้วแต่ท่านผู้ชมชอบเลยค่ะ มีอ้อยลืมบอกไปนะคะ ถาดหรือภาชนะที่ใส่แป้งที่เราปั้นนะคะ ให้โรยด้วยแป้งข้าวเหนียวนิดหน่อยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เขาติดกันค่ะ ช่วงระหว่างที่ปั้นแป้งลงบนถาดนะคะ ให้หาผ้าสะอาด ไม่ก็พลาสติกนะคะ คลุมแป้งไว้เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งเขาแห้งนะคะ และมีอ้อยจะทำการคลึงแป้งและตกแต่งแป้งให้เป็นรูปทรงกระบอกนะคะ จนหมดมันเทศสีม่วงเลยค่ะ หลังจากที่ปั้นแป้งเป็นรูปทรงกระบอกเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ มีอ้อยก็จะคลุมด้วยพลาสติกและพักทิ้งไว้นะคะ มีอ้อยจะตั้งกระทะนะคะ ถ้าท่านผู้ชมมีหม้อก็ใช้หม้อนะคะ แล้วแต่สะดวกเลยค่ะ ใส่น้ำประมาณ สอง ลิตร ใช้ไฟแรงก่อนนะคะ แล้วก็เติมด้วยใบเตยสามใบขมวดเป็นปมนะคะ หลังจากที่น้ำร้อนจัดหรือเดือดนะคะ มีอ้อยก็จะเติมแป้งในส่วนที่เราปั้นนะคะ เทลงไปให้หมดเลยค่ะ และมีอ้อยก็จะใช้ไม้พายหรือใช้ตะหลิวก็ได้นะคะ คนส่วนผสมของแป้งบัวลอยนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้แป้งเขาติดก้นกระทะค่ะ หลังจากนั้นนะคะ มีอ้อยก็จะปล่อยทิ้งเอาไว้ให้แป้งบัวลอยเขาลอยขึ้นมาจนหมดเลยค่ะ เมื่อแป้งบัวลอยลอยขึ้นมาจนหมดแล้วนะคะ มีอ้อยจะตักใบเตยทิ้งค่ะ และหลังจากนั้นปล่อยทิ้งไว้ให้เขาเดือดสักพักนะคะ ประมาณ ห้า นาที เพื่อให้แป้งเขามีความเหนียวนุ่มอร่อยมากยิ่งขึ้นนะคะ และมีอ้อยจะตักส่วนผสมของแป้งบัวลอยนะคะ ขึ้นมาน็อกน้ำเย็นจัดค่ะ หลังจากที่ตักหมดแล้วนะคะ มีอ้อยจะตั้งกระทะนะคะ ตอนนี้ยังไม่เปิดไฟนะคะ มีอ้อยเทกะทินะคะ มีอ้อยใช้กะทิกล่องนะคะ หกร้อย กรัม ตามด้วยน้ำมะพร้าวน้ำหอม สามร้อย กรัม น้ำตาลทรายนะคะ สองร้อย กรัม เกลือป่น ครึ่งช้อนชา ตามด้วยใบเตยสามใบขมวดเป็นปมนะคะ หลังจากนั้นมีอ้อยเปิดไฟค่ะ มีอ้อยใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ คนส่วนผสมทั้งหมดนะคะ ให้เข้ากันจนกว่าน้ำตาลทรายละลายดี และให้ดูนะคะ บริเวณขอบหม้อหรือขอบกระทะมีการเดือดเล็กน้อย จึงเติมเนื้อมะพร้าวอ่อนนะคะ หรือเนื้อมะพร้าวน้ำหอมลงไปสองลูก ไม่ต้องรอจนน้ำกะทิเดือดจัดนะคะ เพราะไม่อย่างนั้นแล้วกะทิจะแตกมันดูไม่น่ารับประทาน ให้ตักใบเตยออกค่ะ และจึงตักส่วนผสมของแป้งบัวลอยนะคะ ลงไปค่ะ หลังจากที่ใส่ส่วนผสมของแป้งบัวลอยหมดเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ้อยก็จะคนส่วนผสมนะคะ ให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่ง และให้เขามีความร้อนจนมีไอขึ้นนะคะ ไม่ต้องเดือดค่ะ หลังจากนั้นก็สามารถปิดไฟได้เลยค่ะ มีอ้อยจะเปลี่ยนภาชนะโดยการใส่หม้อดินนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มีอ้อยก็จะตักใส่ถ้วย ถ้าใครชอบทานแบบเย็นๆนะคะ สามารถแช่ตู้เย็นและนำมาทานที่หลังได้เลยค่ะ แต่มีอ้อยชอบทานแบบอุ่นๆค่ะ อันนี้แล้วแต่ท่านผู้ชมนะคะ สามารถทานได้ทั้งสองแบบค่ะ สูตรนี้นะคะ เป็นสูตรน้ำกะทิเข้มข้น แป้งมีความนุ่มนะคะ แม้กระทั่งค้างคืนแล้วนะคะ กะทิก็ไม่เป็นไข แป้งก็ยังนุ่มอยู่นะคะ ถ้าหากท่านผู้ชมชอบนะคะ สามารถทำตามมีอ้อยได้เลยค่ะ มีอ้อยต้องขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ที่รับชมคลิปวิดีโอมีอ้อยตั้งแต่แรกจนจบ หากผิดพลาดประการใดมีอ้อยต้องขออภัยด้วยนะคะ ขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านมีความสุข มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน แคล้วคลาดจากเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า กันทุกคนนะคะ ตอนนี้มีอ้อยขอลาไปก่อน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ